สวัสดีครับ กับผมนายพุทธิรัตน์ประกอบม5/9เลขที่ 6 จะมาแก้เรื่องสถิติครับ ข้อ 10 นะครับ เขาให้ข้อมูลมา x 1 x 2 x 3ไปถึง x 10แล้วเขาให้มาว่า summation xi ลบ6กำลัง2เท่ากับ1099 นะครับ แล้วก็ summation x ลบ a กำลัง2เท่ากับ มีค่าน้อยที่สุด ก็แสดงว่า a จะเท่ากับ x bar เท่ากับ 7 ฉะนั้น summation ของ xi เท่ากับ 7 คูณด้วยจำนวนคือ 10 และ summation xi เท่ากับ 70 ครับ แล้วก็เราตัวนี้มาคิดคือ xi ลบ summation xi ลบ6กำลัง2เท่ากับ 1099 แล้วก็เป็น summation x กำลัง2อันนี้เรามาเป็นกำลังสองสมบูรณ์ครับ summation x กำลังสองลบ 12 คูณด้วย summation xi บวกด้วย summation ของ 36 นะครับ เท่ากับ 1099 ด้วย summation ของ x 2ลบกับ 12 คูณด้วย 70 แล้วก็บวกด้วย 36 คูณด้วย 10 นะครับ เท่ากับ 1099 ฉะนั้น summation ของ x กำลังสองจะเท่ากับ1579 ครับ แล้วก็เรามาคิด SD ครับ ก็คือ root summation xi กำลังสองลบด้วย n คูณ x bar กำลังสองส่วนด้วย n ลบหนึ่งเท่ากับ เมื่อกี้ไอตัวนี้ก็คือเป็น 1579ลบด้วย n 10 x bar คือ 49 x bar คือ 7กำลังสองคือเป็น 49 ครับ ส่วนด้วย n ลบหนึ่งคือ 9 ใช้ว่า root ของ 121 เท่ากับ 11 ครับ